ในเวลานี้สังคมอาจจะกำลังตั้งข้อสงสัยถึงระบบรักษาความปลอดภัยในสถานีตำรวจนะคะว่ามีการรัดกุมเข้มงวดมากแค่ไหนโดยเฉพาะในห้องขังนะคะจากกรณีเมื่อสองวันก่อนค่ะผู้ต้องหาใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กลูกกรงหลบหนีและในวันนี้คนขับรถแท็กซี่ที่ถูกจับในคดีจอดรถกีดขวางทางจราจรก็ใช้กางเกงของตัวเองเป็นอุปกรณ์แขวนคอตายในห้องขังค่ะซึ่งตามปกติแล้วห้องขังหรือว่าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาจะอยู่ไม่ห่างจากห้องพนักงานสอบสวนนะคะติดตามจากรายงานของคุณ Benjapot Thipkamonsang ค่ะ
นายประกันป้องคำไหลคนขับรถแท็กซี่ตัดสินใจใช้กางเกงขายาวของตนเองผูกคอกับลูกกรงภายในห้องขังสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลังถูกจับในคดีไม่มีใบขับขี่จอดรถกีดขวางการจราจรและพยายามติดสินบนเจ้าพนักงาน
นะนายดาบเขาก็เลยให้ใบสั่งไปสองใบก็คือข้อหาไม่มีอนุญาตขับขี่กับ จอดรถกีดขวางการจราจร แต่ปรากฏว่า ทาง ผู้ต้องหาที่ตายนะครับเขาก็ยื่นเงินมาให้ร้อยบาท นายดาวบอกว่าไม่ได้ เก็บเงินไปเอาใบสั่งไปดีกว่า ลักษณะพูดอย่างนี้แหละฮะ ถ้าคืนให้ผมอีกเอาใบสั่งไปไม่งั้นผมจับนะก็ยื่นใบสั่งเพื่อให้เขารับไปแหละแต่ปรากฏพอเขารับใบสั่งไปคนนี้เขากลับมาพร้อมใบสั่ง บัตรประชาชนแล้วก็แนบใบร้อยคืนมาอีก สองครั้ง เพราะ พอตอนที่นายดาบตำรวจคนนี้เขาบอกว่าเตือนแล้วว่าถ้ายื่นกลับมาเนี่ยผมจับนะ เขาเลยจับ
ตำรวจเปิดเผยว่าหลังถูกจับที่บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีลาดพร้าวก็นำตัวนายประกันมาควบคุมในห้องขังและติดต่อเจ้าของอู่ให้มาประกันตัวและรับรถซึ่งเจ้าของอู่ที่มีโอกาสได้พูดคุยกับนายประกันทางโทรศัพท์ให้ข้อมูลว่านายประกันเครียดมากและบอกว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ารถนอกจากนี้ยังมีอาการป่วยด้วยโรคประจำตัวหลายอย่าง
ครับเมื่อกี้ได้ติดต่อไปยังทางเจ้าของบริษัทรถแท็กซี่นะครับทางเจ้าของเองก็ได้พูดมานะครับว่าลักษณะว่าเขาบ่นกับทางเจ้าของว่านะครับเขาเครียดนะครับถ้าเย็นนี้ถ้าเขาเขาหาสตังค์ไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะฆ่าตัวตายอะไรเขาก็พูดอันนี้ก็เป็นคำให้การของทางเจ้าของบริษัทรถแท็กซี่ซึ่งตอนนี้ผมก็เชิญมาสอบปากคำไว้แล้วนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยบอกว่ากรณีมีผู้ต้องขังจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเป็นระยะซึ่งจากนี้จะสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ เมื่อเกิดกรณีเช่นนี้เกิดคำถามขึ้นมาว่าห้องควบคุมผู้ต้องหาแต่ละสถานีตำรวจมีความรัดกุมและปลอดภัยระดับไหนซึ่งเมื่อสองวันก่อนสถานีตำรวจนครบาลหลักสองก็เพิ่งมีกรณีผู้ต้องหาคดียาเสพติดสองคนใช้ใบเลื่อยตัดลูกกรงเหล็กของห้องขังหลบหนีแม้ขณะนี้ตำรวจจะสามารถติดตามมาได้แล้วหนึ่งคน Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน